การดูแลแบบประคับประคอง หรือ Palliative Care
ค่ะ การดูแลแบบประคับประคองนะคะ เป็นการดูแลที่มุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว ที่ช่วยลดความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ สามารถให้การดูแลควบคู่กับการรักษาหลักที่มุ่งหวังกำจัดตัวโรค โดยคำนึงถึงความต้องการและความปรารถนาของผู้ป่วย และครอบครัวร่วมด้วยเสมอค่ะ การดูแลแบบประคับประคอง ไม่ใช่เป็นเพียงการดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย แต่เป็นการดูแลในหลายระดับความเจ็บป่วย สามารถเริ่มการดูแลแบบประคับประคองได้ตั้งแต่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค หรือภาวะที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยเป็นการดูแลผสมผสานร่วมกันกับการดูแลหลัก ที่มุ่งกำจัดตัวโรค และอาจค่อยๆเพิ่มบทบาทมากขึ้นในเวลาต่อมา หากโรคที่เป็นมีการลุกลามมากขึ้น หรือในบางครั้งก็มีบทบาทในการช่วยฟื้นฟูสุขภาพ หลังจากผู้ป่วยได้รับการรักษาจนตัวโรคสงบลงหรือหายไปค่ะ เป้าหมายของการดูแลแบบประคับประคองคืออะไร เป้าหมายการดูแลแบบประคับประคองก็คือ 1. เพื่อลดความทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วย 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ป่วย ผู้ดูแล และครอบครัวสามารถปรับตัวและเผชิญกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม 3. ลดหรือยกเลิกการรักษาที่เป็นไปเพื่อยื้อชีวิต ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับผู้ป่วยแล้ว 4. ป้องกันหรือจัดการอาการของโรคและผลข้างเคียงที่เกิดจากการรักษาโรค 5. เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีจนวาระสุดท้ายของชีวิต 6. ทำให้สังคมได้ตระหนักถึงคุณค่าการดูแลรักษาแบบประคับประคอง ใครที่เหมาะสำหรับการดูแลแบบประคับประคอง การดูแลแบบ Palliative Care หรือประคับประคอง ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงต่างๆ ที่บั่นทอนคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอย่างมาก และทำให้ร่างกายเสื่อมถอยจนลดทอนวันเวลาในชีวิตของผู้ป่วย เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจบางประเภท โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไตวายระยะสุดท้าย โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคตับแข็งระยะสุดท้าย และโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นค่ะ สถานที่ที่เหมาะสมกับการดูแลแบบประคับประคอง
การดูแลแบบประคับประคองนั้นสามารถดูแลได้ทั้งที่บ้าน โรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลที่มีความพร้อม โดยขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยในขณะนั้น หากผู้ป่วยมีอาการรุนแรง เช่น ภาวะติดเชื้อ อาจจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล และให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ จนเมื่ออาการของผู้ป่วยสงบลง จึงสามารถกลับไปรักษาต่อที่บ้านได้ หรือสถานพยาบาลที่มีความพร้อม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาวะของผู้ป่วย และบริบทของครอบครัว การวางแผนการดูแลล่วงหน้า ค่ะสำหรับการวางแผนการดูแลล่วงหน้านะคะ เป็นกระบวนการดูแลสุขภาพที่ทำไว้ก่อนที่ผู้ป่วยจะหมดความสามารถในการตัดสินใจ หรือผู้ป่วยเข้าสู่ระยะท้ายของชีวิตนะคะ โดยจะใช้กระบวนการสนทนาปรึกษาร่วมกันระหว่างผู้ป่วยญาติ
และทีมบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
กระบวนการดูแลของทีมดูแลแบบประคับประคอง 1. ประเมินปัญหาของผู้ป่วยและครอบครัวอย่างเป็นองค์รวม 2. วางแผนการดูแลโดยทีมสหวิชาชีพ 3. การดูแลปัญหาของผู้ป่วยแต่ละราย โดยมีการบูรณาการแพทย์แบบผสมผสาน ซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมให้ควบคู่กับการรักษา มุ่งเน้นการดูแลและการบำบัดจิตใจ อารมณ์ รวมถึงการช่วยสนับสนุนให้ความรู้ และเป็นที่ปรึกษาในการดูแลผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถปรับตัวและเผชิญกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม 4. ติดตามประเมินผลเป็นระยะ และให้การดูแลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่โรงพยาบาลจนกระทั่งผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวที่บ้าน รวมถึงการดูแลความโศกเศร้าของญาติหลังการสูญเสีย